สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ vlog แรกของกิกินะคะชนีโลกส่วนตัวสูง นะคะ ก็วันนี้กิกิจะพาไปไหนทำอะไรอย่างไร อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะคะ นี่นะคะ ประมาณคุณสามีไปแล้วค่ะ ตื่นไปตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่ากิกิเพิ่งตื่นค่ะ แต่วันนี้กิกิจะพาเพื่อนๆไปจ่ายตลาดนะคะ คือจะไปซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วเราไปดูว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตในเยอรมันนะมีอะไรขายบ้างนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเราอยู่ในช่วงของการล็อกดาวน์นะคะ ก็จะมีกฎต่างๆ เราจะไปดูกันว่าเราต้องทำอย่างไรบ้าง มีกฎอะไรบ้าง แล้วก็ จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆเนี่ยนะคะ ว่าเป็นยังไง งั้นเดี๋ยวขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
ค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือ outfit ของเราวันนี้นะคะ เพราะว่า หนาแน่นมาก คือข้างนอกหนาวมาก อยากจะให้เพื่อนๆดูจริงๆว่าบรรยากาศข้างนอกนั้น เป็นยังไงไปดูกันเลยนะ อันนี้อย่าตกใจนะว่าทำไมของถึงวางเรียงรายอย่างนี้ กิกิจะบอกว่าเพิ่งย้ายมาอยู่คอนโดนี้ได้2อาทิตย์นะคะ แล้วคอนโดนี้ก็คือจะให้เช่าแบบ ว่างเปล่า คือในคอนโดไม่ได้มีอะไรให้นะคะ ทุกสิ่งที่อย่างที่เห็นนี้ก็คือมาจากคอนโดเก่าทั้งหมดนะคะ ทุกอย่างก็ห้องแต่งตัวก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะวางเรียงรายไปก่อน ยังไม่ได้จัดเพราะว่าจะต้อง renovate อีกเยอะเลยนะคะ ห้อง อันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างนอกนะคะ จะบอกว่าอันนี้คืออยู่ชั้น2นะคะ แล้วก็ ข้างนอกก็จะเป็นอากาศจะเป็นสีเทาๆนะคะ คือรู้เลยว่าหนาวแน่นอนออกไปยังไงก็ไม่รอดนะคะ คือ ต้องหนาแน่นไว้เท่านั้น ส่วนร้านสีเหลืองๆนั้นก็คือร้านเบเกอรี่นะคะ อยากจะไปซื้อขนมปังโดนัท แล้วแต่หรือว่ากาแฟอะไรก็นะคะ สามารถลงไปซื้อข้างล่างเลย แล้วก็จะมีสถานีรถบัสอยู่ตรง นั้นเลยก็จะสะดวกเนาะ ถ้าเราจะเดินทางไปไหน แต่ว่า ซูเปอร์มาร์เก็ตที่กิกิจะพาไปวันนี้ก็คืออยู่ใกล้คอนโด มาก คือสามารถเดินไปได้แล้วก็ เราไปกันเลยดีกว่าเนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง อ่ะ เราก็จะมีกระเป๋า นะคะ กระเป๋าอ่ะ โอ๊ย ก็ กระเป๋าของเราคู่ใจแล้วก็มี ถุงมือ ถุงมือนี้ก็ เอาไปเผื่อนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะใส่หรือเปล่าก็ เผื่อไปแล้วกัน แล้วก็จะมีแมสนะคะ ก็คือ ที่สามารถใช้ไม่ใช่ว่าจะใส่แมสอะไรออกไปก็ได้นะคะ คือแมสที่เป็นแมสผ้าก็คือรัฐบาลตอนนี้ไม่ให้ใส่แล้วนะคะ ก็จะให้ใส่เฉพาะแมสสีฟ้านี้ แล้วก็อีกแบบนึงก็จะเป็น แมสแบบนี้นะคะ ก็จะชื่อว่าแมสไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า FFP2 นะคะ ต้องเป็นแมสแบบนี้ หรือว่าแมสแบบนี้เท่านั้นนะคะ ที่ให้ใช้ตอนนี้นะคะ เพราะว่า กิกิก็จะใช้สีฟ้านะคะ เพราะไม่อยากแกะใหม่ <laughs> เอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่แมสกันนะคะ กิกินี่ก็คืออยากจะใส่ออกไปจากบ้านเลย บางคนเขาก็จะไปใส่ เวลาที่เขาจะเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้น แต่กิกิชอบใส่ออกไปจากคอนโดเลยนะ ไม่รู้สิ รู้ว่ามันคิดว่า มันปลอดภัยมากกว่า ก็คือเดินออกจากบ้านเราก็คือใส่ไปเลยเนาะ ถ้างั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เราก็ อย่างที่บอกนะคะว่าอยู่ชั้น2 เราก็จะเดินลงมานะคะ คือที่ประเทศ Germany เนี่ย คอนโดที่อยู่ชั้นล่างสุดนี่เขาไม่นับนะ เขานับว่าเป็นชั้น0 แล้วชั้น1 ไอ้ชั้น2อ่ะเขาจะนับเป็น1 2นะคะ แล้วก็ไม่มีลิฟต์นะคะ ตึกที่กิกิอยู่จะไม่มีลิฟต์ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หุยเราจะออกไปข้างนอกแล้วว่ะไม่อยากนึกเลยว่ามันหนาวแค่ไหน โอ้ยแม่เจ้า นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วการไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย เราต้องมีเหรียญออก เหรียญ1ยูโรนะ เดี๋ยวเพื่อนๆถามว่า ทำไมต้องใช้เหรียญ1ยูโร อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะบอกว่าทำไม ก็ ไม่หนาวเท่าไหร่นะ ก็ยังโอเคอยู่ คุณตานะคะ ออกมากินข้าว ไม่ไกลนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ต เดี๋ยว คือซูเปอร์มาร์เก็ตที่จะพาไปวันนี้ คือไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่ามันสะดวกและอยู่ใกล้บ้าน ก็เลยเลือกที่จะมาอันนี้นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆเนาะ นั่นก็ รถบัสนะคะ รถ ที่นั่งประจำเข้าไปในเมือง เดี๋ยวเราจะข้ามถนนหรือข้ามทางม้าลายนะคะ แต่ว่า เพื่อความปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเลย นั่นนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ตรงข้ามตรงนั้นนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วค่ะ จะบอกว่าเหรียญ1ยูโรก็ต้องเอามาใส่ตรงนี้นะคะ เพื่อการเอารถเข็น ทำไมถึงทุกคนต้องเอา รถเข็น เพราะว่ารถเข็นเนี่ยคือก็จะมีจำนวนจำกัดนะคะ แล้วเขาก็ จะได้รู้ว่า เขาจำกัดจำนวนคนว่าสามารถ ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยสามารถรับคนได้กี่คน ก็คือถ้ารถเข็นหมดก็คนต่อไปก็ต้องรอจนกว่าจะมีรถเข็นนะคะ เพราะว่าจะได้ควบคุมจำนวนคนในซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยนะคะ เข้าไปเขาก็จะมีป้ายบอกนะคะว่า ให้คนต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งรถเข็น แล้วก็ให้เว้นระยะห่าง แล้วก็จะมีเจลแอลกอฮอล์นะคะสำหรับทำความสะอาดเนาะ โอเค แต่ว่ากิ๊กทำความสะอาดมือมาแล้วจากบ้านเนาะ ก็เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นแผนกผักผลไม้ นะคะ แต่วันนี้เราจะมาซื้อ กระดาษฟอยล์ กระดาษสำหรับใช้ในเตาอบ แล้วก็ ถุงขยะ เพราะว่าหมดเนาะ และนี่ก็จะเป็นผลไม้ ก็จะมีผลไม้ตามฤดูกาล นอกฤดูกาล แล้วแต่เนาะคะ แล้วก็จะมีทุกคนก็จะเห็นว่า มันจะมีป้ายสีแดงกับป้ายสีเขียว ป้ายสีเขียวที่เขียนว่า BO นะคะ ก็คือเป็นผลไม้ออร์แกนิก ราคาก็จะสูงกว่า ผลไม้ที่ เป็นป้ายสีแดงนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรน่ากิน ก็จะมีผลไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะ เดี๋ยวไม่นอกเรื่องดีกว่า เราไปหากระดาษ กันดีกว่า นะคะ แล้วก็จะเป็น แผนกนมโยเกิร์ต ต่างๆเนาะ แล้วก็เป็น ชีส นี่ก็จะเป็นตู้ชีส โดยเฉพาะก็จะมีชีสนะคะ โยเกิร์ต เรา คุณแฟนบอกให้ซื้อโยเกิร์ต เราก็จะ เอาโยเกิร์ตไปฝากนางหน่อย นางชอบกินอะไรอะ รสสตรอเบอรี่เนาะ รส เอาสตรอเบอรี่ไปให้นางแล้วกันหนึ่ง อัน แล้วก็ รสบลูเบอร์รี่ มีสตรอเบอรี่ บลูเบอร์รี่ แล้วก็ รสเชอร์รี่ 3 อย่างพอ เนาะ ไปต่อค่ะ นี่ก็เป็นขนาดขนมปัง เนาะแล้วก็ ของแช่แข็งเนื้อสัตว์ ต่างๆ ก็จะไปดู นี่แผนกเนื้อสัตว์นะคะก็ วันนี้เราจะไม่ซื้อเนื้อสัตว์อ่ะ เราไปยาวไป นม เนาะแล้วก็ ไอศครีมไข่นู่นนี่นั่นเดี๋ยวเราไปหากระดาษฟอยล์กันดีกว่า แล้วก็ ถุงขยะ เพราะว่าหมด อยู่ตรงไหนนะ เนี่ยค่ะ ไปเลยอันนี้ก็จะเป็นแผนกสำหรับ อบเค้กทำเค้กอะไรต่างๆนานาเนาะแต่ เราขอข้ามไปเลยแล้วกัน ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวเราไปช่องนี้ดีกว่า เผื่อจะเจอ อ๋อไม่ใช่นะคะงั้นขอกลับไปนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเป็นแผนกซุปสำเร็จรูปนะคะก็คล้ายๆบ้านเราเนาะต้มน้ำร้อนใส่จบอะไรอย่างนี้ อ่ะ ก็เป็นอาหารกระป๋องนะผักกระป๋องนู่นนี่นั่นต่างๆนานาแล้วก็มีซุปกระป๋องนะคือเปิดมาแล้วอุ่นแล้วทานได้เลยนี่กลับมาที่เดิมอีกแล้ว ไหนว่า กระดาษชำระ นู่นนี่นั่นทำความสะอาด เมื่อวันนั้นที่มายังเห็นอยู่เลยแต่จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ ตรงไหนนะ ไหนนะ นี่วนรอบสองแล้วนะยังหาไม่เจอเลยเอาตรงๆ สงสัยต้องถามพนักงานเขาแล้วแหละ อ่ะอันนี้เป็นแผนกไวน์นะคะไวน์พวกแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ ฝั่งนู้นอีกก็ไวน์เยอะมาก เราถามพนักงานเขาเลยดีกว่า Entschuldigung, wo sind Mülltüte und Backpapier?
Bin erstmal in Reinigungssachen alles.
Vorne, oder?
Ja, bei Tiernahrung. Hm?
โอเค danke.
Ja.
อ่ะเขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆแผนกอาหารสัตว์ นะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่วนมาที่เดิมอีกแล้วนะ อ๋อนี่ไง แผนก อาหารสัตว์แล้วก็ ต่างๆนานา โอ้ยเจอแล้วทุกคน อ่ะเราก็จะเอากระดาษฟอยล์นะคะ ก็จะอยู่ที่ 1 ยูโร 79 เซนต์กระดาษฟอยล์ แล้วเราก็จะเอากระดาษสำหรับเตาอบ ก็อยู่ที่ 95 เซนต์นะคะ ก็ ถุงขยะเราจะเอาปกติกิ๊กจะใช้เป็นถุง สีขาว แต่รู้สึกว่า จะเปลี่ยนวันนี้ อยากจะใช้ถุงดำ ถุงดำ นี่ก็120 ลิตร มันใหญ่ไปไหมอ่ะ มีเล็กกว่านี้ไหม ไม่มีอ่ะ หมด นะคะ ว่างเปล่า ก็ เอาไงดีอ่ะ อ๋อ อันนี้แหละ อ๋อลืมดูราคาก็จะอยู่ที่2 ยูโร 59 เซนต์นะ แต่ว่ามันก็จะมีนะคะสำหรับ ถุงขยะสำหรับผักผลไม้ คือที่นี่เขาจะให้แยกขยะนะคะ ผักผลไม้เศษอาหารเนี่ยก็แยก ขยะพลาสติกก็แยก ก็มันจะมี ถุง แล้วก็แล้วแต่จะมีหลายยี่ห้อนะ นู่นนี่นั่นเนี่ยก็จะเป็นถุงที่มีกลิ่นมะนาวนะคะ โอเค งั้นเราไปจ่ายตังค์กันเลยดีกว่า พอละ ค่ะ นี้เราก็มาต่อแถวนะคะสำหรับจะ จ่ายเงิน แต่ว่าวันนี้แคชเชียร์เปิดแค่ช่องเดียว ไม่ทราบว่าทำไมเหมือนกัน เราก็ รอไปก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าถึงคิว เราเมื่อไหร่ก็ นั่นแหละค่ะ ใจเย็นๆ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้จ่าย เช็คบิลเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็เดินออกมา ตรงนี้ก็จะเป็นแผนกเบเกอรี่นะคะ แล้วก็จะเป็น นู่นนี่นั่นซื้อขนมเค้กเนาะ เดี๋ยวเรา กลับบ้านกันดีกว่า ไม่ไหวจะเคลียร์ดอกไม้นะคะ ออกไปกันเลย เสร็จแล้ว นี่เราออกมาแล้วเราก็ต้องเอารถเข็นมาคืนนะคะ เดี๋ยวเอาของออกจากตะกร้าก่อน โอ้โห หนักจริงนะเนี่ย เนี่ยขนาดซื้อไม่เยอะนะ เสร็จปั๊บ เราก็นี่นะคะ ไว้แบบนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาเหรียญของเรานะคะออกมา นี่เราก็กลับด้าน เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ตรงข้ามซุปเปอร์มาร์เก็ตก็จะเป็นโรงเรียนประถมนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนนี้ อันนี้ก็คือลานจอดรถของทางซุปเปอร์มาร์เก็ต เราก็เดินบ้านเหมือนเดิม ถ้าอย่างนั้นกิกิก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะติชมคอมเมนต์ให้พาไปไหนอะไรยังไง หรืออยากดูอะไรเพิ่มเติม ตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเป็น vlog แรกจริงๆ แล้วก็ถ่ายเอง อ่ะ เดี๋ยวข้ามคำอะไรก่อนนะคะ ก่อนที่รถจะชนนะคะค่ะ ถ้าผิดพลาดอะไรยังไง หรือเพื่อนๆอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็เขียนคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ แล้วถ้าทำได้ก็จะทำนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ถ้างั้นก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าว่ากิกิจะมาอัปเดตอะไรยังไงให้ดูนะคะ แต่วันนี้เหนื่อยแล้วค่ะ บอกว่าแค่ซื้อของก็เหนื่อยแล้วค่ะ หนาวด้วย ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ